เจ้าแหลมศรีสะเกษเผย หลังการแพ้ tko ในยกที่ แปด ให้กับแบมเจสซี่โรดริเกซ ล่าสุดเจ้าแหลมศรีสะเกษลั่นยังไม่ท้อ ขอสู้ต่อไม่เลิก กลับมาเป็นแชมป์โลกให้ได้ ไฟนี้เสียดายกรรมการจับแพ้ไวไปหน่อย เพราะมวยแลกกันมีโอกาสพลิกได้ ทั้งที่ตนเองอยู่ในจังหวะพิงเชือกโยกหลบหมัดอยู่ ไม่ได้โดนชกคว่ำสักหน่อย ส่วนการโดนนับแรกในยกที่เจ็ดนั้น เป็นจังหวะลื่นเสียหลัก กรรมการบนเวทีชาวเท็กซัส ดูเหมือนคอยจ้องอยู่ตลอดเวลา สำหรับแบมออกหมัดแล้วเข้ากอดตลอด กรรมการก็ยังไม่เตือน ทั้งๆที่ก่อนชกก็มีการอบรมกติกาห้ามกอด และมีจังหวะก็รีบจับแพ้ทันที เพราะมวยแลกกันมีโอกาสพลิกเกมได้ แบมก็โดนเยอะหมดเหมือนกัน โดยต่อยโดนท้องก็มีอาการ เสียดายมากแรงยังดีไม่หมด แต่ก็เป็นธรรมดาที่มาต่อยบ้านเขา แต่ก็ยอมรับว่าจังหวะออกหมัดของเราช้ากว่าเขาไปนิดหนึ่ง ด้านเจสซี่โรดริเกซกล่าวหลังการชนะว่า ถึงจุดนี้ผมพิสูจน์ได้แล้วว่า ผมคือของจริง ผมปราบเจ้าแหลมศรีสะเกษได้ ด้วยแผนการชกของยอดโค้ชโรเบิร์ตกาเซีย ที่เน้นให้ผมเคลื่อนไหวดูมุมและดูจังหวะการชกให้เด็ดขาด ผมรู้ว่าชนะตั้งแต่ยกที่สามที่ผมโจมตีทำให้เขาอ่อนลงได้ พลังของเขาลดลงไม่เหมือนกับยกแรก ตอนนี้ผมพร้อมจะเจอกับใครก็ได้ แบม เจสซี่โรดริเกซกล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง ส่วนทางด้านเสี่ยฮุยลั่นพร้อมสนับสนุนต่อ และยังมีสัญญากับแมทรูมที่ยืนยันยังจัดเจ้าแหลมชกต่อ เพราะต่อยสนุกดุเดือดทุกไฟ โดยไฟต่อไปให้ชกทำฟอร์มที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้ง ถ้าชนะจะได้ขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้งนั่นเอง